สวัสดีครับผม คลิปนี้จะมาแชร์สูตรทำเนื้อเปื่อยแบบบ้านๆนะครับ ที่ทำกินกันประจำเมนูบ้านไร่ ปัญหาเรื่องการต้มเนื้อโดยเฉพาะเนื้อเศษนะครับ อันนี้ที่เห็นนี้คือเนื้อวัว มันจะมีเศษเอ็นที่มันต้องใช้เวลานานนะบางทีเราจะต้มให้มันเปื่อยเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง แต่สูตรที่ผมจะพาทำเนี่ยมันจะย่นเวลาต้มลงมาจาก 1 ชั่วโมง เป็น 20 กว่านาที เราก็จะได้กินต้มเนื้อเปื่อยแบบอ่อนนุ่ม เริ่มเลยครับ ก็นำหม้อตั้งไฟตามปกติ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งรอให้เดือดนะครับ จากนั้นก็ไปเก็บมะละกอมา1ลูก เอาเปลือกออก ไม่ต้องล้างน้ำ เสร็จแล้วก็ผ่าครึ่งนะครับ เอาเมล็ดออก จากนั้นก็มาหั่นใส่ถาดเตรียมไว้ ในถาดที่เห็นนี้ก็จะมีตะไคร้ แล้วก็ข่าหั่นเป็นแว่น แล้วก็รากผักชี แล้วก็มีกระเทียมทุบประมาณ 4-5 กลีบ แล้วก็มีใบมะกรูด สุดท้ายก็จะเป็นมะละกอหั่น ไม่ต้องล้างน้ำนะครับ คือหั่นไว้เป็นชิ้นๆ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็ได้ พอน้ำเดือดก็ใส่เครื่องลงไปทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชี และที่สำคัญอย่าลืมมะละกอหั่นนะครับ ใช้มะละกอดิบนะ จากนั้นก็เอาเนื้อที่หั่นไว้เนี่ยใส่ลงไป จับเวลาดูครับประมาณ 30 นาที เนื้อที่เราต้มเนี่ยมันก็จะเปื่อยนุ่มอร่อย และที่สำคัญสูตรนี้ไม่ทำให้รสชาติเสียหายนะครับ ใช้มะละกอแค่ครึ่งลูก ทำไมใช้มะละกอเนื้อถึงเปื่อยยุ่ยได้ไวกว่าต้มธรรมดา เหตุผลก็เพราะว่าในยางมะละกอจะมีเอนไซม์ชนิดหนึ่งนะครับที่มีส่วนช่วยทำให้เนื้อเปื่อยไวนั่นเอง สูตรนี้หลายคนก็อาจจะรู้จักแล้ว แต่คลิปนี้ก็จัดทำให้สำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็แล้วกัน ส่วนวิธีการปรุงหลังจากนั้นใครชอบต้มขม ใครชอบรสเปรี้ยว ก็จัดสรรได้ตามสะดวก โรยผักชีใส่ซะหน่อยก็อร่อยดี ลองทำดูนะครับ